นี่คือคลิปเก่าเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับหกเนาะก็เข้าตรงที่หกเจ็ด ตัวบ่เด่นอ่า
ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ เจ้ แดงเช้ามื้อนี้ในคลิปหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะเซียนหนองคายงวดก่อนเพิ่นก็เข้าอยู่ที่หกเจ็ดตรงๆเนาะ เด่นหนึ่งกับหก เข้าหกค่ะ เข้าโตบ่ขีดเส้นใต้ ปกติขีดเส้นใต้เส้นใดจะถูกตัวนั้นงวดนี้บ่มาหนึ่งแต่ว่ามาหกเนาะค่ะตัวรองเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจ้ แดงคือเก่าเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ให้กำลังใจคนแก่พอมีพลังนำหมู่ เห็นใจ ว่าคนแก่ชอบขี้บ่นชอบหาประสบการณ์ให้ฟัง บางคนก็สิเบื่อเนาะค่ะบ่อยากฟังอยากฟังแต่เลข เลขล็อกของแท้นั่น โทรหาเพิ่นเพิ่นตั้งระบบสั่นจักผู้ใดไปเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นโทรกลับคืนมาหา เจ้ แดงเนาะเพิ่นก็ขอโทษ ว่าโอ้ยของแม่ลูกโทรมา ก็เลยให้หลานเฮ็ดให้ ก็มีเสียงแล้วแต่ว่า เจ้ แดงว่าสิไปหาเพิ่นเองเนาะ เนาะว่างๆเดี๋ยวส่วนเดือนจะกล่าวไป หาเพิ่นพ่อล็อกของแท้ ต่างออกนอกสถานที่ให้ให้ ให้จิตใจมันสว่างนะอยู่แต่ในห้องหลายใจมันบ่สว่าง เนาะใจมัน บ่เปิดอ่า เดี๋ยวไปเห็นสถานที่นั้นๆ ให้ใจมันเพลิดเพลินให้ออกข้างนอกแน่จะได้มีพลัง ตอนนี้มันบ่มีพลังค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube เด้อค่ะเพจน่ะ เพจ เจ้ แดง คนเดิมให้หวยเพจ เจ้ แดง คนเดิม อีหยังพวกนี้มีแต่เพจปลอมค่ะท่านผู้ชมเอ้ยดูดคลิป เจ้ แดงไปดูดทั้งเลี้ยว ดูดทั้งวิดีโอทั้ง YouTube ไป ดูดทั้งเลี้ยวไป ท่านผู้ชมไปคอมเมนต์คอมเมนต์กับ เจ้ แดงอย่างนั้น เจ้ แดงอย่างนี้โอ้ย ดูดแม้กระทั่งเลี้ยวแต่มันเก่งปัญญาเนาะ ปัญญาใช้ปัญญาในทางที่ไม่ถูกก็เป็นช่อเป็นชอสนเป็นช่อโกงของเขา เป็นคน อีหยังล่ะเป็นคนช่อสนคือกันเด้ ยืมสติปัญญาของคนอื่นไปใช้ในทางไปหากินของตัวเองนี่นะไปทำมาหากินของตัวเองนะเก่งบ่ถูกทางแต่เก่งบ่เข้าท่าอยากรู้ตัวจริงเด้เป็นหน้าผู้จั่งใดเนาะ อืมแต่ว่าเพิ่นสิลงทะเบียนรับเงินล่ะมีโฆษณาเข้าแล้วมึงดู คลิปจริงๆช่องจริงๆของเฮาน่ะคนเดิมให้หวย เจ้ แดงคนเดิมหวยแม่นๆ แต่ว่าช่องปลอมน่ะ เจ้ แดงคนเดิมให้ หวย เจ้ แดงคนเดิมให้หวยแม่น เออช่องปลอมน่ะจะมีแม่นตัวเดียวก็มีคำว่าให้พร้อม เนาะ ปลอมเบิดค่ะท่านผู้ชมคือเขาปลอมได้จั่งใดตัวเจ๊แดงคือนางเว้าจั่งซี้นางเว้าจั่งใดเขาดูดไปได้ทางคอมพิวเตอร์ทาง iPad ทางอันนี้แหมมีคอมพิวเตอร์ก็ดูดได้มี iPad ก็ดูดเข้าไปได้เจ๊แดงก็ดูดได้คือกันเนาะแต่ว่าเจ๊แดงบ่ทำดอกมันคือสมองหมาปัญญาควายยืมของคนอื่นมาเว้ามาทำมาเจรจาเนาะเป็นคำดีๆที่เอามาพูดสร้างสรรค์ก็ไม่เป็นไรหรอกอันอันนี้คลิปเฮาเอาไปเป็นของเจ้าของน่ะมีโฆษณามีเงินเข้าช่องจริงๆเฮานั่นคนยังตามบ่หลายเท่าคนยังเบิ่งบ่หลายเท่าช่องของเพิ่นเนาะเออเจ๊แดงคนเดิมให้หวยน่ะปลอมเจ๊แดงคนเดิมให้หวยแม่นปลอมเนาะเจ๊แดงคนเดิมก็ปลอมที่บ่ปลอมก็คือเจ๊แดงคนเดิมไอ้เจ๊แดงจะไลฟ์สดอยู่ทางเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นแม่นบ่มีคำว่าให้แม่นบ่มีคำว่าให้หวยเนาะค่ะเนาะนี่คือช่องจริงเนาะบอกท่านผู้ชมไว้ทั้งท่านที่ติดตามทาง Facebook เนาะค่ะปลอมหมดเลยอย่าไปคอมเมนต์เจ๊แดงจั่งซั้นจั่งซี้เถาะเนาะเจ๊แดงบ่ได้รับรู้อิหยังนานๆที่ออกมาเว้าดอกต่อไปนี้จะเว้าทุกมื้อจะด่าทุกมื้อแล้วพวกสมอง <laughs> มาปัญญาควายเนาะด่ากันโลดยามเจ๊แดงด่าก็ด่าคักเด้ใจร้ายเด้เจ๊แดงคนใจดีแต่แฝงถ้าชอบความยุติธรรมชอบไปเป็นคนดีของสังคมชอบความยุติธรรมชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ว่าถ้าไผทำผิดเจ๊แดงสู้ตายสู้จนยันหัวเลยค่ะเนาะแล้วก็ด่าประจานด้วยเนาะได้ไปแจ้งความได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะเนาะเอาไปเบิ่งหวยบอกกันให้ฮู้เนาะค่ะเนาะนี่คือคลิปเก่าเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับหกเนาะก็เข้าตรงที่สองบ่มาถ้าสองมาถึงทั้งบนทั้งล่างเลยนี่นะนะแปดเจ็ดเจ็ดแปดสองแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะหกเจ็ดตัวบ่เด่นอ่าออกตัวบ่เด่นก็เด่นเพิ่นเด่นหนึ่งเนาะหกเพิ่นก็เด่นที่หกแปดนะมาตัวนี้เพิ่นสิให้ตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสั่งซื้อครีมทักกันเข้ามาตามเบอร์โทรคือให้หน้าจอค่ะอันนี้นวัตกรรมใหม่นาโนค่ะไอคอนไอคอนเฟสนาโนนะนี่ค่ะสามสิบมิลลิกรัมหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก็บเงินปลายทางดีสุดยอดก็ตัวนี้ตัวนี้ค่ะเป็น night cream กลางคืนตัวนี้เป็นเซรั่มค่ะเซรั่มอันนี้เซรั่มเซรั่มทองคำไหมกากทองคำเนาะตัวนี้น่ะสุดยอดสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะท่านเจ้าตัวนี้ใส่กับคู่ตัวขาวก็ได้ค่ะ ใส่กับตัวนี้กับตัวขาวก็ได้ดีอีหลีหน้าตึงนะผู้อยู่นั่งข้างนอกก็มาเขาว่าหน้าสดใสเลยแม่ค้าลอตเตอรี่เจ้าเบิ่งเลยแม่ค้าลอตเตอรี่เอาให้ไปใส่แล้ว มันก็จะชุ่มฉ่ำเนาะ ชุ่มฉ่ำกว่ากัน แล้วก็หน้าเด้งพร้อมหน้าตึงพร้อม รู้สึกว่าจะหน้าตึง ไปแล้วบ่แม่ค้าลอตเตอรี่
มาแล้วล่ะบ่
ไปแล้วบ่แตนไปแล้วบ่
อยู่นี่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถ่าย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าตึง เนี่ย
อะไรคะ
ครีมทีมตัวนั้นนะ
โอ้ อัน
อืม
อีหยังก่อเฮือ
อันเซรั่ม
คอ เซรั่มอุ้ยใส่ดีอยู่ดิ
อืม ไอคอน
กับกับน้องสาว
นี่
แต่ก่อนมันสิมองมองบางนี้บางนี้เอาท่าบางนี้ไหมเห็นไหม รู้สึกว่าโอเคอยู่
มื้อวานมานั่งอยู่นำกันเอ้าหน้าเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่มื้อวานนี่
เออ หน้ามันคำเพราะว่าหนูตากแดดหนูไปขายลอตเตอรี่แม่นบ่
เออ หน้าใสหน้ากระจก
เซรั่มนี่ไหม
อืม
เซรั่มน่ะดีมากเลย
นั่นเพิ่นใส่เพิ่นใช้ได้มื้อเดียวเพิ่นก็มาบอกเลยเนาะว่าอุ๊ยดีอีหลีของเจ้ดีว่าซั่น
เซรั่มที่เจ มันเป็นชุ่มๆแม่เจ มันเป็นชุ่มๆ
ชุ่มแล้วก็เด้งพร้อมเนาะ
ชุ่มๆชุ่มๆ
ต
มันโอเคขึ้นอยู่
ึงๆพร้อม
แต่ก่อนหน้าหนูดำมันเหี่ยวรอนี่เนาะ
บ่เหี่ยว มันเหี่ยว
ใส่ได้สามมือเลยเด้
อืม
สามสี่มือลองเบิ่ง
เห็นบ่หน้าเพิ่นดีกว่าเก่าเด้อค่ะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกรอบหน้า
เนาะ ถามกันสดๆเลยไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ย
แมนแมนอีหลีบ่บ่บ่ได้อันนั้น
ไม่ได้เตรียมกันมานะเนี่ย
เพราะว่าใส่เจ้ให้ไปใส่
ส่งของทุกมื้อค่ะ อันนี้มาใหม่อันเก่ายกออกไปเพื่อเพิ่นละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะบัดนี้ ถ้าสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ครีมนี้ก็พันสองเหมือนเดิม แถมแถมโกโก้ให้สอง สองซองเนาะค่ะแถมโกโก้ลดน้ำหนักให้สองซองสั่งซื้อนี่พันสองเก็บเงินปลายทางอันนี้ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก็บเงินปลายทางค่ะติดตาในราคาพันสองเนี่ยค่ะนี่ ไปถาขายไปซื้ออยู่ตรงอันนั้นพันสองร้อย เก้าสิบบาทด้วยนี่ นี่ค่ะ ราคา พันสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะนะ พันสองร้อยเก้าสิบบาท ขายห้าร้อย หกร้อยเก้าเก้า หรือหกร้อยหกเก้าสิบนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเอาตามแอดมินเบิ่ง นะคะเนาะ ก็ สั่งเข้ามาได้ค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแคลเซียมยาสายตายาบำรุงสายตาผู้ใดสายตาฝ้าฟางเป็นต้อเนื้อต้อลมเด้อค่ะเด้อ สนใจทักเข้ามาได้ทั้งแก้ปวดเก้าปวดกระดูก เบ้ยขายยาพร้อมนะ ขายเครื่องสำอาง ช่องนี้ขายอย่างเดียว ถึงจะอยู่รอดอาศัยเงินหวยบ่ได้จักเที่ยนะ บ่ได้ขายเจ๊แดงก็อยู่บ่รอดอะค่ะท่านผู้ชมเอ้ยอุดหนุนเจ๊แดงแน่ซอยกันแล้ว ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเงินไปเงินมา เนาะกระจายรายได้ให้แก่กัน วิ่งที่ห้ากับแปดเน้นที่ห้าค่ะ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดแปดศูนย์ ตรงทั้งหกตัวกับแปดศูนย์ห้าสามเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามตัวก็หกศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เด่นที่ห้าหกห้าศูนย์แปดสี่ค่ะ คือตัวเด่นเอางวดนี้สิมาศูนย์บ่ งวดนี้สิมาหกบ่เจ็ดหกต้องมาเหมือนเดิมบ่ เจ็ดหกอยู่ใกล้กันคือเก่าแล้วค่ะบัดนี้ท่านผู้ชมนะ ห้ากับแปดต้องติดตัวหนึ่งเซียนเลขวิ่งตัวจริง บ่เคยพลาดดอกค่ะเดี๋ยวรอคุณยิ่งยงสิมาใส่อีกตัวหนึ่งงวดก่อนคุณยิ่งยงมาเจ็ดเนาะเซียนหนองคายมาหนึ่งกับหกเฮ้ยจับใส่กันแล้วก็เลี้ยวแต่เมียนน้อง เทิงวันนี้ล่ะ เซียนหนองคายมา ห้ากับแปดรอคุณยิ่งยงเดี๋ยวต่อไปสิเอาหวยแม่สาวมาให้เบิ่งสิได้ตัวใดเนาะ อันเพิ่นสิให้ตัวใดมาเพิ่นจะมีเลขดับมาให้พร้อมกับท่านผู้ชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ด้วยด้วยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ